不如阿玲咧問五條問題，
好，
咁然之後睇下阿 Orm 會唔會 get 到你咧？究竟想問啲乜嘢好冇啊？
好啊，好啊。
好啊，交俾你阿玲。
你今日食咗啲乜嘢？
รู้สึกตื่นเต้นมาก กินข้าวแล้วค่ะ
เออ你今日着咩顏色嘅衫？
ชอบค่ะ
ตอบสั้นมาก ชอบใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็อยากจะเจอทุกคนแล้วค่ะ
ขอบขอบคุณครับ嗯，你最想食澳門嘅咩美食？
ชอบกินอูนิค่ะ
โอ้
中咗。
ได้นะ
ได้นะ เอาเหรอ
哦，
你中意咩顏色？ตอบไปเลย
唔俾貼士㗎啦，唔俾貼士啊！
ตอบไปเลย
ชอบสีชมพูค่ะ
เฮ้ย
哦，
เฮ้ย
好犀利啊！
你中唔中意我啊？
อืมเป็นประโยคคำถามใช่
ฮัลโหล อ้าว
เป็นแบบ basic ใช่
เออ
basic ปะ
ไม่ต้องถ่ายพูดมาเลย
อยู่ทองหล่อค่ะ
好，好啦，咁我哋咧呢個默契嘅測試嚟到呢度咧，真係見到佢哋咧的而且確咧非常之有默契嘅嚇兩位。